สวัสดีค่ะ ปาจากซื่อตรงเซอร์ญ่านะแกงนะคะ หลายคนที่อยากมีบ้านแต่ติดปัญหาเรื่องการยื่นกู้ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะอาชีพอิสระและกลุ่มธุรกิจส่วนตัวที่ยังต้องเตรียมเอกสารเพิ่มเติม ทางออกพิเศษ บ้านซื่อตรง So Easy ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ที่ซื่อตรงเซอร์ญ่านะแกงมีตัวช่วยพิเศษสำหรับคุณ So Easy ที่ออกแบบมาเพื่อคนที่ยังไม่พร้อมกู้โดยเฉพาะ เพียงแค่คุณวางเงินดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าบ้าน คุณก็สามารถรับกุญแจและย้ายเข้าอยู่ได้เลยทันที หลังจากนั้นคุณก็ผ่อนสบายๆ กับโครงการของเราไปก่อนนานถึง ยี่สิบสี่ เดือน โปรแกรมนี้จะช่วยให้คุณมีเวลาอีก สอง ปีเต็มๆ ในการสร้างความพร้อมทางการเงินและการสร้างเครดิตค่ะ ระหว่างนี้คุณก็ได้อยู่บ้านใหม่ ใช้ชีวิตในบ้านในฝันก่อนใคร เห็นไหมคะ ไม่ว่าคุณจะพร้อมแบบไหน เราก็มีทางออกที่ใช่สำหรับคุณเสมอ อย่าปล่อยให้ปัญหาการเรื่องกู้ เป็นอุปสรรคในการมีบ้านอีกต่อไป มาปรึกษาเราฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ โทรหาเราได้เลยที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่กดหกค่ะ